ปั๊มไม่แรงเกิดจากสาเหตุอะไรเนาะมาตรวจเช็คดูเลยนะครับ
จักบาทไง ฮะ
มีน็อต ยึดหนึ่งตัวนะครับผม ด้านนี้หนึ่งตัวด้านนี้หนึ่งตัวสองตัวนะครับถอดออกเลยนะครับฝาครอบ
เก้าร้อยเก้าร้อยทวนติ
ถอดสวิตช์แรงดันออกแจหกเหลี่ยมนะครับ ถอดออกเลยตั้งขึ้นเลยนะครับไม่ถนัด จะมีน็อตยึดสามตัวนะครับผมใช้ประแจหกเหลี่ยมขันออกเลยนะขันออกแล้วก็ถอดออกเลยนะครับ นี้จะเป็น ลูกยางนะครับผมกันน้ำซึมนะครับผม เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กลองดูนะครับตัวนี้มันจะ ลองดูตัวนี้นะครับผม ทดสอบดูเลย ทำงานอยู่นะครับผม ต้องอยู่ในชุดนี้แน่นอนครับผม ขันออกมาดูเลย ถอดสายยางออกให้ ก่อน นี้จะเป็นทางน้ำเข้านะครับผมเอ้ทางน้ำออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นทางน้ำเข้านะครับผม สังเกตดูนะครับตัวนี้ จะมีสปริง สปริงขึ้นมานะครับผมปกติสปริงต้องอยู่ด้านใต้นะครับผม มันจะเป็นลูกปืนนะครับแบบนี้ครับผม ครับสปริงมันจะหักนะครับตัวเล็กนะครับผม สปริง สาเหตุที่ทำให้น้ำไม่ออกแรงนะครับผมหรือไม่ออกเลย นะครับสปริง ตัวไม่ใหญ่ครับสปริงเล็กๆ นี่ผมส่วนลูกปืนนี่จะอยู่ด้านนี้นะครับผมอยู่ด้านเดียวกับ ตัวที่สปริงขาดนะผมจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ต้องไปหาสปริงมาใส่นะครับ นี่ผมสปริง ได้มาแล้วครับแต่ใหญ่กว่านิดหนึ่งจะได้ไหมครับต้อง ลองทดสอบดูก่อนนะครับผม ยัดเข้าไปเลย ใส่ลูกปืนเข้าไปเลย สปริงใส่เข้าด้าน ใส่ด้านใต้ก่อนนะครับผมสปริง ลองดูก่อน ใส่ตัวนี้นะครับ ยึดน็อตเลยนะครับ ใส่น็อตเข้าไปเลย ไม่ตรงไม่ตรง เอาให้แน่นเลยนะครับ โอเค โอเคครับ นี่ก็ล็อกให้แน่นนะครับผมกันน้ำรั่วนะครับผมตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เปิดสวิตช์เลยนะครับ ครับผมหยุดเลยนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์มันจะสต็อปนะครับผม ประกอบสำเร็จรูปแล้วก็ทดสอบเลยนะครับ เปิดสวิตช์เลย น้ำมาแล้ว แรงดีมากเลย ผม ครับผม กด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์